สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อีสานล้านแปดสิพาพี่น้องมาเอาบุญวัดป่าบ้านฮ่องเตยครับ มื้อนี้สิพามาชมร้านค้านะครับ ที่เพิ่น
เอาไหม
มาขายเทิงขายเทิงแจกฟรีนะครับเด้อ
อันจักบาทครับเนี่ย
อยู่ในงานบุญสังฆทานวัด
สิบบาท
อ่า ป่าบ้านฮ่องเตยนะครับร้านแรกครับเป็นร้านปุยฝ้ายครับ คนก็หุ่มหลายพอสมควรครับ เป็นขนมปุยฝ้าย ครับ เพิ่นเอามาขายครับถุงละสิบบาทนะครับ ขายดีคือกันครับผู้ใดสนใจอาชีพนี้นะครับ สามารถที่จะ เอามาเฮ็ด ขายได้ในงานเทศกาลต่างๆครับ ผมก็สอบถามเจ้าของร้านเพิ่นก็ว่าเฮ็ดบ่ยากครับรายได้ก็ดี นะครับ สำหรับร้านต่อไป ก็เป็นร้าน อ่าลูกโป่งสวรรค์นะครับ เป็นร้านที่ได้รับความนิยมจากเด็กเล็กเด็กน้อยครับ บ่ว่าแต่ผู้ใดครับเด็กน้อยคนใดเห็นแล้วก็อยากได้อยากถือครับ เบิ่งจากเด็กน้อยสามคนนี้ก็ได้ครับเอาผู้ละอันครับ ราคาก็บ่แพงครับ ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วแต่ขนาดลูกโป่ง ร้านต่อไปเป็นร้านข้าวจี่ครับข้าวจี่ อันนี้เพิ่นเอามา
บ่บ่เอาบ่เอาครับ
ซอยโรงทาน
มาถ่ายทำซื่อๆ
อยู่วัด
ผลพากันไปรอหาซื้อขนมขนมลูกโป่งลูกเป้งอยู่พุ่นเขาบ่มีของกินในจังหวัดมันเนี่ย
ป่าฮ่องเตยครับ ในงานสังฆทาน ที่จริงเพิ่นก็ไปทุกงานแหละครับข้าวจี่จี่นำจนสิบ่ทันครับ เป็นทีมงานข้าวจี่จากบ้านนาเจริญตำบลนาเจริญ
อู้มันบรรยากาศมันร้อนเนาะบ่เข้ากันเนาะ
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ใครสนใจ นะครับมาแวะซิมก็ได้ครับในงานสังฆทานตำบลนาเจริญตำบลนากระแซงเพิ่นก็สิไปจี้ข้าวจี่แนวนี้แจกพ่อแม่พี่น้องครับ
มีพัดลม พังใช่เลย
จี้นำจนบ่ทันครับมีคนมาซอย
โอ้เขามีใบตองมีใบตอง
ปิ้งข้าวจี่ มาซอยจุ่มไข่ นะครับเพิ่นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนำครับใช้ใบตอง ในการ
อืม
ห่อแจก ข้าวจี่ครับพี่น้องคนใดหิวก็ไปแวะชิมได้นะครับบ่หวงเครื่องครับใส่ไข่แบบหลายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไข่เพิ่นมาเป็นหม้อครับมาเป็นหม้อพี่น้อง นะครับจุ่ม นะครับบ่หวงเครื่องเลยนะครับเนาะ
โอ้ยคนคือยังอันนี้ไปเฮ็ดหยังน้อย
จากร้านข้าวจี่ครับก็มาเบิ่งอีกร้านหนึ่งครับกู้คนหุ่มดีอีหลีครับส่งกลิ่นหอมมาแต่ไกลครับปลาแดกเพิ่นครับ
แม่ค้าอยู่บ้านใดนี่
ร้านส้มตำปลาแดกหอม
อ้าวแม่นบ่
ของ
คือบ่เคยเห็นว่าบ่เคยเห็นเนาะผมอยู่บ้านนาเจริญ
ภรรยาคุณ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านฮ่องเตยครับ
บ่
มื้อนี้เราบอกว่า
โอ้ยสวัสดีครับ
เอาบักหุ่งมาสามกระสอบครับพี่น้องสามกระสอบ
โอ้ย
ตำบ่พอชั่วโมงครับเบิดคราวเดียว จุดเด่นของเราคือครกใหญ่สากใหญ่ครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังบ่พอ ปลาแดกนี่หอมหอมพี่น้องนะครับ ในระยะรัศมี ยี่สิบ เมตรนี่ หอมห่วยๆครับ
หอมปลาแดกหอมปลาแดก
แดกแบบแซ่บว่าสัตว์
เออ
นี่เลยเนี่ย
โอ้ น้ำปลาเนาะนี่เนาะ
เบิดแล้วบ่
พุ่งมาแล้ว
เอ้ยเบิดแล้วพ่อ น้องไม่ สามกระสอบ
สามกระสอบ ปลาแดกหอมครับมันเลยขายดี โอ้นี่ตำซั่วป่ะครับ ตำซั่วตำซั่ว
พี่น้องสายบุญเฮาครับผู้ใดสนใจเฮ็ด โรงทานในงานสังฆทานก็สามารถเฮ็ดได้ครับ เป็นการแบ่งปันน้ำใจสู่พี่น้องไทยอีสานนำกัน เป็นการรับบุญซอยกันครับ ในบุญแถวบ้านเฮานะครับเนาะ แต่ว่าผู้ใด สนใจเอาไปประกอบเป็นอาชีพก็สามารถเฮ็ดเป็นประกอบอาชีพได้ครับบ่ว่าจะเป็นขนมปุยฝ้าย ข้าวจี่ ขายลูกโป่งสวรรค์ หรือแม้กระทั่งเฮ็ดส้มตำเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ครับไผชมคลิปนี้แล้วก็ถูกเอิกถูกใจ ก็ ฝากแหน่เด้อครับเด้อให้กด ติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อีสานล้านแปดแหน่เด้อครับ ถ้าเห็นแนวใดดีๆ อีสานล้านแปดก็สิได้มีกำลังใจ นำมาให้พี่น้องได้ชมได้แยงนำกันอีกต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับโอ้ได้เยอะเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ